ฟ้า หัวเราะยอกข้า ชะตาหรือ ดินนั้นถือ อภิสิทธิ์ ชีวิตข้า พรหมลิขิต
สวัสดีครับ
ขีดเส้น
องค์การสืบสวนการทุจริต
เกณฑ์ชะตา
โดยการนำของดร.สุขอนันต์วังสุนทรหรือก้องภพ
พรหมยม
ดร.บ้านนอกที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ดร.สุขอนันต์ได้พาคณะผู้บริหาร องค์การสืบสวนการทุจริต FIO ลงพื้นที่
พระสุธา
ตำบลม่วงเจ็ดต้น อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ หลังจากที่ได้รับการร้องทุกข์จาก พี่น้องชาวฐานรากผู้เดือดร้อนในเรื่องของ ที่ดินปัญหาที่ดิน เส้นทาง สู่ที่ดินทำกินของประชาชนในพื้นที่ตำบลม่วงเจ็ดต้น หลังจากได้รับ การร้องทุกข์ ดร.สุขอนันต์ได้ทำหนังสือถึงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงเจ็ดต้น และได้ลงพื้นที่ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พร้อมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงเจ็ดต้น ผู้ใหญ่บ้านและผู้เดือดร้อน ทั้งสองฝ่ายหรือว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้มา พูดคุยเจรจากัน ซึ่งผลนั้น ก็เกิดความพึงพอใจของทั้งสองฝ่าย ปัญหานี้หมักหมมมานานนับ10 ปี แต่ไม่มีการแก้ไขปัญหาได้ จนพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อนได้เอ่ยกับ ดร.สุขอนันต์ว่า ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งรู้ว่าประเทศไทยมีความยุติธรรมในวันนี้ ดร.บ้านนอกที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ขอบคุณครับ
ไม่หม่นหมอง รักการทำชั่ว คนหรือจะกลัวนรกมันพอง หากความดี ฟ้าดินต้อง คุ้มครอง